หลังจากที่ออกมาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องสำหรับการคัดค้านแนวคิดของรัฐบาลในการเลื่อนกำหนดเปิดเทอมการศึกษา รวมถึงคัดค้านการต่ออายุพรกฉุกเฉินถึงขั้นเรียกร้องให้มีการเปิดทุกสถานที่เพื่อให้ประชาชนดำเนินชีวิตไปตามปกติทางด้านของหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลหรือว่าหม่อมปลื้มโดยหยิบยกเรื่องเศรษฐกิจปากท้องเป็นสำคัญจากประเมินตัวผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ลดลง พร้อมใช้คำเปรียบเทียบอย่างรุนแรงว่าคนไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของรัฐซึ่งล่าสุดทางด้านหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลหรือว่าท่านใหม่ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุเนื้อหาดังนี้อย่าเปรียบเทียบพลเมืองคนไทยเป็นสัตว์เลี้ยงของใครหลานปลื้มอย่าเอาแต่พูดถึงสิทธิเสรีภาพหรือความเป็นอิสระเสรีใดๆก็ตามมันน่าจะเป็นความเห็นแก่ตัวโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของคนส่วนรวมทั้งประเทศปลื้มคงจะไม่เข้าใจในบริบทของสังคมอย่างแท้จริงไม่ได้เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นในเวลานี้อย่างถ่องแท้ ปลื้มไม่ได้มีความคิดวิเคราะห์แยกแยะคิดเพียงแต่ว่าตัวเองมีสิทธิเสรีภาพ นึกจะพูดอะไรก็ได้ไม่สนใจว่าเวลานี้คนไทยส่วนใหญ่จะเป็นเช่นไรเจ็บป่วยล้มตายกันมากมายขนาดไหนนี่คือความล้มเหลวของปลื้มและคนรุ่นใหม่ที่นำมาอ้างกันจนไม่รู้จักกาลเทศะตอนนี้มีผู้นำในหลายๆประเทศเขาชื่นชมรัฐบาลไทยเรื่องการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า มีแต่คนในประเทศไทยเราบางคนเช่นปลื้มตำหนิและด่าผู้นำรัฐบาลไทยเรามันแปลกดีนะ ผมไม่กลัวปลื้มจะติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรอกแต่กลัวปลื้มจะเอาเชื้อไปแพร่ให้คนอื่นนะ